มีงบ10 บาทกินอะไรได้บ้างที่เซฟวันโก ลุย
มีอะไร10 10ให้หนูกินบ้างไหมคะ
ขนมปลาชีสหนึ่งค่ะ จริงๆมัน20แต่พี่เขาลดให้ใจดีมากเลยอร่อยนะถือว่าดีหมูปิ้ง5ข้าวเหนียว5จัดไปเลยฮะ1ชุด อร่อยข้าวเหนียวที่สุดทาโกยากิลูกละ5เอาปลาหมึก2เลยค่ะให้มาเต็ม steam นะฮะสาหร่ายเน้นๆแป้งหอมมากถือว่าดีลูกัสก็ชิ้นละ10เอาชิ้นหนึ่งจ้ะอร่อยอยากกินอีก10อันแต่ว่าไม่ได้มีแค่10 บาทก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหมูยอ1อันอร่อยปีกไก่ทุกคนเอา1ครับกินแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะแบบจะได้กินหลายๆอย่างหลายๆร้านนะไปกันต่อลุยไส้อั่วทุกคนเอาจิ๋ว2อันค่ะดีมากถึงจะซื้อแค่2อันเขาก็อุ่นให้นะฮะเหมือนกินตอนอยู่เชียงใหม่อะต่อไปหมูทอดหนูเอาไม้หนึ่งค่ะไม้ละ10ปังๆร้อนเลยอร่อยหมูเขาแน่นจริงนะต่อไปเป็นลูกชิ้นแบบอันเล็กๆเงี้ยไม้ละ3หนูเอา3ไม้ได้ไหมคะเป็นมินิเค้กนะคะชิ้นละ10มีหลายรสมากทุกคนดูเยอะสุดๆเอา1นะนี่ก็จะมีมัทฉะข้างบนนิดนึงตัวเนื้อแป้งของเขาอะนุ่มมากขนมจีบยักษ์ทุกคนชิ้นละ5หนูเอากุ้งหมูกับหมูล้วนค่ะใช่อร่อยมากขนมเบื้องนะคะหวาน1ชิ้นชิ้นใหญ่มากแล้วเขาแบบให้ฝอยทองยันได้เพิ่มด้วยนะแป้งบางกรอบแล้วก็ที่สำคัญนะไม่คาวไข่เลยฝอยทองดีมากเต็ม10ให้ร้านเอาไปเลยปัญหาก็คือหาน้ำไม่เจอน้ำก็จะกินได้แค่น้ำเปล่านั่นแหละก็ถือว่าดีนะทุกคนเป็น feel แบบเราได้กินเกือบจะทุกอย่างในตลาดนะคะ10 10 10 10 10ดีอยู่นะไอเดียเนี้ยลองมาทำกันดูได้นะคะวันนี้ไปละบ๊ายบายดูดิได้ของเยอะมากกินหมดด้วยเพราะว่ามันกินทีละคำสองคำก็อิ่มได้แล้วบาย